มีนี่ด้วยนะครับผมนี่อร่อยครับผมอร่อย นี่
ปกติจะมีซ่อมมาให้ลืม รีบ
นี่ครับผมวางนี้กัน เวลาใส่ กล่องนี้ครับ ร้อนๆเลยร้อนๆเลยครับ
กล้วยปิ้งยัดไส้ของใหม่เลยครับ
นี่ขอบคุณมากครับ
แต่หนูไม่มีรางวัล
ให้ฟรีเหรอครับ
นะคะ
ครับผม น่าจะมีเบอร์แปะแต่ว่าเบอร์เขา
อยู่ที่หนู30นะ เต็มคลองละ
เริ่มมาโฟลว์แล้ว นี่ว่าน่ากินน่ากิน ครับ
เธอชิมกล้วยปิ้งยัดไส้เจดา ขายอยู่หมู่บ้านทำกองตั้งแต่เวลา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกา ความพิเศษของกล้วยปิ้งก็คือกล้วยน้ำว้าขาวมาปิ้งพอได้ที่แล้วก็มายัดไส้ด้วยเผือกมันและฝอยทองแล้วก็มะพร้าวอ่อนราดด้วยน้ำกะทิ ใบเตยมะพร้าวอ่อน บรรจุกล่องละ4ลูก30 บาทเชิญมาชิมกันนะคะ อย่างกล้วยปิ้งเนี่ยคือว่าปิ้งในตลาดก็มีปิ้งอยู่แล้วไงแต่ว่าหนูเอามาพิเศษก็คือว่ายัดไส้เพิ่ม ให้แบบว่าให้ดูน่ากิน ปกติทำงานอยู่โรงเรียนมหาดไทยค่ะเป็นแม่ครัวอยู่โรงเรียนมหาดไทยใช่ค่ะก็จะใช้เวลาว่างตั้งแต่บ่ายโมงถึง5 โมงเย็นนะคะ
กล้วยปิ้งเจดานะคะแปลกใหม่ยัดไส้มากมายเลยค่ะยังไงก็ขอเชิญชวนทุกคนมากินด้วยนะคะ ค่ะซึ่งกล้วยปิ้งยัดไส้แบบนี้นะคะหนูก็เพิ่งเคยกินเป็นครั้งแรกค่ะถือว่าแปลกมากๆเลยนะคะในอ่างทองเนาะยังไงก็เชิญชวนมากินนะคะ
ไป
อันนี้เป็นลงที่ไหน
ใช่พอจิ้มกะทิแล้วมันจะเงา
หน้าหนา
สามกล่องก็ต้อง
อันนี้ออก
เอานี้ออกแล้วก็เปลี่ยนเอาน้ำแข็ง
ยังไงต่อ
ฮะ ก็แม็ก
แม็กเลย
เลย
ค่ะก็ขอเชิญชวนทุกคนนะคะ มาช่วยสนับสนุนกล้วยปิ้งไส้ทะลักของน้องดานะคะ ในช่วงสถานการณ์แบบนี้ก็เป็นการช่วยส่งเสริม
เองอะ
สนับสนุนให้น้องมีรายได้เพิ่มจากการ ที่น้องก็ทำงานที่โรงเรียนวัดมหาดไทยเป็นแม่ครัว ซึ่งมีรายได้ ก็ ไม่พอในการใช้จ่ายก็อยากให้ ทุกท่านนะคะ มาลองชิมและช่วยอุดหนุนน้องด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ถังแตกแต่เปลี่ยนจากแป้งมาเป็น
จังหวัดละ แต่อยุธยามีอยู่นะ
ก็จะมีอยู่ แต่เรา
เฮ้ย
มาดู ผี แต่ตี 5ค่ะวันนี้หนูไม่ได้ปิ้งอ่ะหนูก็ทำของ
เฮ้ยไม่ได้เลยพอเฮ้ยครับเหลือ เอาแกง แต่เรามีไส้ให้
แต่ว่าก็ปิ้งในเซเว่น
คือเหงื่อออก
ปิ้งมันเข้าเซเว่น
อ๋อ แบบการที่มันทำแบบมันต้องคิดว่าให้เวลากินแล้วอะ เท่ากับแบบเหมือนแบบของที่มันสดสดใหม่
เหมือนซื้อตามร้าน
แต่ว่าเมื่อไหร่เราเวฟแล้วเนี่ยรสชาติจะออกมา
ร้อนอ่ะ
เก่ง นี่
กล้วยมันจะนิ่มหน่อยวันนี้
ใส่แบบ ไม่กลัวเจ๊งอะไรเลย ใส่
ร้อนเลย
ชอบกินมันบดคือโอเคอะ
มันบดนี่ผมชอบมากมีที่หนึ่งหลายที่เลยร้านหนึ่งอร่อย
ซื้อมา
แต่ KFC ก็ไปเจอตามห้างตามปั๊มอะเวเฟอร์ทอง
ก็ไม่ไหวอะค่ะ เขาก็บอกว่าตอนนี้ตัว
อร่อยที่สุดแล้วร้านผมเพิ่งไปกินกับคุณส้มพี่หนุ่มมามีเหมือนกันเป็นมันบด เฮ้ยอะไรเราอะ พนักงานปิ้ง เอ๊ะ เลือก
หวาน
อืม
แต่ก็ปิ้งยัดไส้ทะลัก
ก็น่าจะได้สองกรอบแล้วนะเพราะว่า แป๊บเอามาไม่ครบตื่นเต้น ซื้อหรอกเพราะว่ามาซื้อ